สวัสดีครับ ผมรุชาจากบอสครับสำหรับวันนี้ ผมมีแท่นชาร์จที่ทรงพลัง ที่สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ 6 ก้อนได้อย่างต่อเนื่อง มันเจ๋งยังไง เราไปดูกันครับ ครับสำหรับแท่นชาร์จตัวนี้จะเป็นรุ่น GAL 18V 6-80 จะชาร์จกันพร้อมกันได้ถึง 6 ช่องนะครับ และสำหรับในเซ็ตจะมี คู่มือ รวมทั้งแป้นล็อกกับ L-Box สำหรับเครื่องตัวนี้จะสามารถชาร์จประจุได้เร็วนะครับถึง 8 แอมป์อาวในกรณีที่ใช้แบตเตอรี่ Procore เมื่อชาร์จกับเครื่องนี้ จะใช้เวลาชาร์จ 42 นาที แบตเตอรี่จะสามารถเก็บประจุได้ถึง 80% ครับสำหรับเครื่องนี้นะครับก็จะมี ฟังก์ชันสำคัญนะครับ ดังนี้คือปุ่ม Priority Start สมมติกรณีที่เราต้องการที่จะ ให้แบตเตอรี่ก้อนนี้เต็มก่อน เราก็สามารถที่จะเลือกนะครับให้ชาร์จก้อนนี้ หรือ เลือกได้ตามที่เราต้องการ ก้อนที่ 2 หรือจะเอาก้อนที่ 3 เริ่มก่อน มันก็จะวนตามลูป อีกส่วนสำคัญที่เห็นได้อย่างชัดก็คือ เราจะมีไฟ LED ถึง 5 ระดับ เพื่อบ่งบอกสถานะของ แบตเตอรี่ว่ามีปริมาณเท่าไหร่ ครับสำหรับการชาร์จตัวนี้จะเป็นการชาร์จที่มีประสิทธิภาพสูง โดยจะแบ่งเป็น 2 cycle cycle แรก จะเริ่มก้อนที่ 1 จนถึงก้อนที่ 6 ครบ 80% และหลังจากนั้นจะวนกลับมาชาร์จก้อนที่ 1 ถึงก้อนที่ 6 จนเต็ม 100%ครับเพื่อสะดวกกับการที่จะเคลื่อนย้ายนะครับ ที่จะติดไปกับ L-Box ก็จะมีตัวแป้น ที่ล็อก กับ L-Box แถมมาด้วย นะครับ ครับและนี่คือทั้งหมดของแท่นชาร์จ GAL 18V 6-80 หากท่านใดมีข้อสงสัยสอบถามที่ inbox ได้เลยนะครับ แล้วเรามาดูกันครับว่าคลิปหน้าจะมีอะไร อย่าลืมติดตามชมกัน วันนี้ สวัสดีครับ